สามสาวยืนก้อนบ่ ใส่โอเค
จื้อรูปหล่อจนใหญ่แล้วค่ะ สมัยยังน้อยยังมาซื้ออันนั้นน้ำยายนนท์น้ำแข็งใส
เลย <laughs> เอาสัมภาษณ์อร่อยไหม
เป็นอะไร
อร่อยไหม
โอ้ย
บ้านของยายนนท์นี่แหละอันเลี้ยงโรตีให้ลูกให้หลานในวันหยุดมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ หลังจากที่ยายนนท์ไปเฮ็ดบุญมาเนาะไปปล่อยเต้ามากะมีโซกเล็กน้อยก็เลยพอเดียว โฮมเงินเดียวเล็กๆน้อยๆแล้วพอเดียวมาเฮ็ดโรตีเนาะ แจกลูกแจกหลานวันเสาร์นี่แหละก็มีแม่ค้าโรตี โรตีที่ราบสูงของเฮาแล้วก็ลานออฟเพิ่นนำได้ลานออฟสุดหล่อเพิ่นก็มา นำได้มื้อนี้ค่ะคนใส่เสื้อสีขาวนี่แหละใส่แว่นนี่แหละ เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำเนาะเลี้ยงน้องๆทั้งหลายนี่แหละนี่ลูกหลานนี่แหละเพิ่นก็ พอเดียวยิ้มแย้มแจ่มใสได้มีคนมากินโรตีเนาะ ใส่ลายซ้ำไหนคะ
โรยให้มันทั่วแล้วก็น้ำตาลใส่อีกใส่อีก พออันนี้น้ำตาล
ไม่เคยนะคนไม่เคยเห็นเนาะ
ตาล
เป็นหัวใช่ไหมจักอันของประเพณ พอไหม
ไอโอมาแล้วแม่
เอาถุงมาหน่อยค่ะ
นี่ถุงอยู่ข้างหน้านี่หยิบเอาเลยค่ะ
โอ้
ยายนนท์
น้องนิวหรือเมื่อแล้วบอก
มีโอให้แล้ว ประมาณถึกเลยเด้อไม่ใส่ไข่อันนึงของเรานะ
ไอ้น้ำกับปังยังบ่ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะให้เขาก่อน
อันนี้แบบบ่ใส่ไข่
เดินเอากี่อันนะสองอันเหรอ เอาโทรศัพท์พอมี ผมมาคน
อีล่าเอาแบบไหนใส่ไข่หรือบ่ใส่ไข่
เอาไปไหนเอาใส่ไข่
ไข่
ใส่ไข่เนี่ย
เพื่อนเอาก่อนสวัสดีครับก่อนลูกก้มหัวด้วยลูก
ไอโอเอาแบบไหนใส่ไข่หรือบ่ใส่ไข่
ครับ หนูชอบใส่ไข่ครับ
คือว่ามาต่อคิวสะ
อาจ้าว่า
ยันไอ้หลานค่อยกับสามนางนี่มาถึงแล้วใบล่า
มากี้นี่แหละมากี้นี่ตามคิวลูกตามคิวลูก
ครับ
รอสักครู่เด้อลูกเด้อสักครู่เด้อ
นี่ นี่
คิวแรกบ่แม่นบ่
น้องวิน
มันหลายคน
ใส่ไข่หรือบ่ใส่ไข่ของน้องวิน
ใส่โลด
คิวต่อไปคิวต่อไปน้องวินแล้วก็ปะน่ะ
เดี๋ยวลูกทาข้าวเดียว มา
น้องเข้าตู้ยังบ่ได้บ่
ตู้ยังบ่ได้ เอาตู้บ่ใส่ไข่บ่ อันนี้ใส่ไข่ บ่ได้แล้ว เอานี่สมัครลิ้น
ยาย
ค่ะ
เอาแบบใด
เอาใส่ไข่ค่ะ
จักอัน
อันนึงค่ะ
มากับไผนี่
นี่กับเลนค่ะ
ว้าเหรียญละติ
จ้า
อันนี้ของน้องโคตู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดูลูกขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่งจูบส่งจูบ
เพราะว่าอันนี้มันห่อยากค่ะ
จังซื้อจังซื้อมีแล้วตัดกับ เอากระดาษห้องแล้วก็ตัดใส่นี่ก็ได้ตัว
บ่มีนี่ตัด
บ่มีนี่ตัดกะ
พ่อจะขายดี
เอากระดาษห้องแล้วก็เอาใส่นี่เลยค่ะ
จ้าจ้า
เครื่องสองอันนั่น
เป็นสอง แมนแมนแมน
โอ้ยหูอยู่ว่านี่หักก็เลยเอาถ้วยมาใส่นะ
โอ้ยจะความแต่ประวันนี่เนาะ
จ้า
ของไผของประวันบอกว่านี้
พ่อจะเกิดก่อน
เอาเคยไปรับอันของแจกเขาต้องเอาแนวไปใส่ไหน
ของประวัน นะ เพราะว่าเขาซาเนาะ
นี่ละบ่ อยากให้เพิ่นนี่หลายอย่างนะแต่เพิ่นเฮ็ดให้กินกะ บุญคุณหลายแล้ว
เดี๋ยวอีกอันนึงนะ
จ้า
ของไอโอตามหลังสามหน่อนี่เด้อ
เฮ็ดให้มันตรงนะยายนนท์
ไหน
ของไอโอเหรอ
ไอโอ น้องโอนี่บ่
เออน้องโอ้แล้วจังสามสาว
ฟังกับน้ำเดี๋ยวไปทางไหนแล้ว
ได้จังนั้นตังน้ำเมื่อแล้วบ่สิ
เอาสามสาวนี่ก้อนเลยอะไก่ จะดอกแล้วจะเอาไว้ให้เขาแน่
บะ เราจะเอาจงไว้ให้มัน
น้องโอมาตามหลังก็ตามคิว
อากับบ่เห็นจะไฟหลังไฟก้อนอากันยังบ่ได้เบิ่ง
สามสาวนี่นะหนีมายืนก้อน
บ่สามสาวยืนก้อนบ่
ฮะ
อาสาโอเค
สามสาวค่ะสามสาวค่ะ
สามสาวนี่ก้อน สามสาว
สามสาวที่สเกิร์ตต้องรอก่อนนะจ๊ะ
จบเถอะเนาะอันคุณยายทางหลังก็ให้สามสาวก้อนนะซัน สามสาวมารอก่อนเนาะ
โอ้น่าอร่อยน่าอร่อย
คนถ่ายรูปก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคนทำก็แข็งแรง
โอ้บ่ได้อยากแข็งแรงอยากได้เมีย
จ้า ให้ละรอให้ละรอ
ได้เมีย
แข็งแรงหน่อยจังจะได้เมีย
ให้ได้เมียสวยๆนะคะ
แม่น
บอกไปทำคะแนนบอกได้อยากเลือกได้หลานเอ้ยเมียสวยๆน่ะ ต้องไปมันดูดุมันดูดุมันไปได้จ้ะ
จะทำคะแนนให้ผู้สาวเหรอวะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ต้องไปทำคะแนนบ่อยๆ
ต้องไป
อันนี้ของไผของยายกับเหรียญบ่
ของยายวันทั้งสองเลย
จ้า
ของยายวัน
เพราะว่ามาสองคน ก็ได้สองอัน
ยายวันเอาหวานอยู่บ่ยายวัน
บ่หวานปานไหน
เอาบ่หวานพอได้ใส่นมอย่างเดียวนะ
จ้า
มีถ้วยใส่อีกนะ
จ้ามีถั่วใส่นำ
โอ้ค่ะส่วนของเราค่ะ พร้อมเสมอ
ใหญ่เป็นบ้าวเด้อน้องวินเด้อ
ครับขอบคุณคร
น่ะ
จ้าเป็นบ้าว
ับ ขอบคุณครับป้าลูกขอบคุณครับ
ครับ
ใหญ่เจ้าเป็นบ้าว
เอาไปเมื่อ เอา
ยันวุ่นวายบ่พี่ยันโหลด
มันบ่ได้ซึ่งคือเขามันบ่ได้คือสามสาวนี่ถ้าเกิดแบบนี้ได้ มาละแม่
ข้าวไว้นะ
มาผับละแม่หลาน
หือ
มาผับละแม่
อย่าหัวมันที่
ของใครกอไก่นี่
ของป้าหน้า
แล้วก็ตัวหน้าแล้วของอีล่านี่สามคนนี้
สามคนนี้แล้วก็อย่างของป้าแมว
เขาเรียก
ใจเย็นๆนะคุณลูกค้า เย็นๆนะคะแม่ค้าคนเดียวนะคะ
ใจเย็นอยู่ละมาได้หากินไอติมรอละคำยังบอก คำยังบอกฮอตก็จะได้ไอติมอีกแท่งนึง
โอ้ กินยาเว้าเอาไว้ได้
เออมันพอดีแล้วนะ
เอาให้เขากินง่ายนะ บ่พ่อกับว่ากันไทยมาเอาให้เขา
โอ้ย
เบิดแล้วก็เบิดไป
แล้วก็ คำปล่อยไปแนวนึ
ไม่ไผ่กูให้ตัวนี้
สามสาว
เอาใส่น้ำเดียวก็ได้บ่อีล่า
ใส่น้ำเดียวเธอถุงเดียวไปเลย
เดียวไป
เขายังกับไปแยกเอาสามมือน้องอยู่แล้ว
ไปน้องบ่อันนี้โอ้จะ
ใช่
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
พ่อจะ น้ำนะน้อง
ยายผักทางเดียวนะ
โอ้ยเขายังหลายน้ำดอก
โอ้ยรถตู้สีดำเนี่ยมันมาจับไผ่ไปเกาะตาบอก
มาจับแขนยาย จับแขนยายนี่เร็ว จะดึงหัวเอ้ย
มายายที่พาข้ามทางมาตู้สีดำนะ
หัวนี่หัวแดงแล้วบ้านนี้
แมวสองอันหนูกับแมว
เบอร์อะทางใดก็ได้ค่ะไป
โอ้รถตู้สีดำมันมาจับ
เอาเงินของเขาซอยใดนี่ข้ามลงไป
น้อยไปจับตาบอก จะช่วยได้จับเลย
ครับเดี๋ยวก่อน ขอบคุณครับก่อนนะ เดี๋ยวก่อนได้ก่อนน้องโอ้มันหวานว่าน้องโอ้หวานเลยจังแซ่บ ได้เลยลูกหมอกซ้อนมันจะจับ
มันคืออย่าง
ให้โชคหมานให้ร่ำรวยนะครับขอบคุณครับ
แม่เป็นเบ้าเด้ออ้ายก็ดี จ้า จ้า
ครับผม
ไปวันนี้ขอบคุณครับเดียวเด้อคุณ
คุณแม่กับ
ค่ะ
แม่ก็ดี
ขอให้ร่ำรวยนะคนถ่ายกะ
ซาเลยแหละ ซาเลยแหละมันบอก
โอ้ค่ะไปหาว่างามมักเตง
บ้านโคกลาง
งามได้หมักแตงอ่อนอ่อน ซองแล้วบอกนะ
อันเดียว
อีกอันนึงของไอ้น้ำ แล้วก็สะไปแบบนี้สามสาวนี่บอกแบบนี้
สามสาว
โอเคโอเคอันนี้อันนึงเด้อแล้วจังสามสาว
สามสาวแล้วไฟอ้อยบอก
สามสาวแล้วไผต่อไป
แต่ละที่
เออ
นี่แหละค่ะให้ว่าม้วนม้วน
ซื้อรูปล่อจนใหญ่แล้วพัด สมัยยังน้อยยังมาซื้ออันนั้นน้ำยายนนน้ำแข็งใส
เลย
จนหัวโบจืดเดี๋ยวนี้ใหญ่จนรูปล่อแล้วใหญ่แล้ว ใส่ลายโซดาน้ำตาล
พอดีทำนั้นนะ
บ่
กะว่าหวานนั่นแหละ
ออกหิมหนทางบัดยานรถเขาก็พอเดียวยืนอ้ออยู่นี่ล่ะโพ เรียนหนังสือเก่งๆเด้ออีล่าเด้อ โหมีแต่หนุ่มหล่อทั้งนั้นโห
เลย เอาสัมภาษณ์อร่อยไหม
เป็นได้
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ดีเต็มบ้างอร่อยครับ
นี่บอก
จ้าโอ้ย อันใช้ก็ได้อวยพรเนาะเอ้ย เอา
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้งมีแต่เงินแต่ทองเด้อไหลมาเทมามีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีและโรคภัยไปไกลๆมีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้
สาธุ
อ
ให้มีโชคมีลาภนั่นเดียวนั่นละร่วมนั่นเดียวได้อันนี้ก็ดีเขาก็ร่วมบุญนั่นเดียว
จ้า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 
ใครเว้าก็ให้มีโชคมีลาภเนาะให้เจริญรุ่งเรืองบ่ให้เจ็บให้ไข้ที่เดียวเนาะ
จ้า
ถ้าน่าจะให้ได้ถูกเลขถูกหวยคือเดียวให้ได้สร้างได้นะเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล สาธุ
อัน